ขึ้นรถขึ้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไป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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปสิ
ตายตาย
ธนบัตร
เดี๋ยวเล่นยังไงบอกก่อนเล่นยังไงพี่
ฝั่งฝั่งนู้นน่ะไอ้ คนคุ้มกันธนบัตรไว้คุ้มกันไอ้เบล
นี่ทำไมหนูเป็นชุดธรรมดาเอ้ยเป็นชุดอื่น
เบลเป็นแบบนายกกับเป็นประธานาธิบดีอ่ะฝั่งนู้นเขาต้องส่งคนไปกันมึง
นายกรัฐมนตรีเหี้ยแต่งตัวอย่างนี้
ผมต้องไปซื้อเรือดำน้ำใช่ไหม
เปลี่ยนชุดเอง
เออดูชุดกูดิแม่ง
ไอ้ก๊อตมันใส่ขาสั้น
แล้วทำไมกูเป็นชุดทหารวะกูไม่เข้าใจ
มันเปลี่ยน
เปลี่ยนหมดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยปากแดงทะลุ
ถามอย่างแรกเลยครับ
เมื่อกี้มันรอ
ใครใครเป็นประธานาธิบดีนะ
เบลเบลคอยบอกทางให้ฝั่งนู้นไปรับให้ถูก
ไปไหนไปไหนไปไหน เฮ้ยมาไอ้นี่กับผมคนนึงมากับผมคนนึง
ไปตาม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มันต้องมันต้องมีคน
ตามมานี่ตาม
โอ้โหโม
ไอ้แบ่งขึ้นฮอสองคนดิขึ้นฮอ
ก็ไปฮอก็ไปฮอ
ดูดูใน minimap อะเบล
เบลเบลยิง flare ขึ้นฟ้า
อย่ายิงอย่ายิงอย่าไปเชื่อมันมันอยู่คนละฝั่ง
ฮอฮอดูดูดูรถศัตรูดูรถศัตรู ดูรถฝั่งตรงข้ามว่าเขาอยู่ไหนแล้วเราก็ขับตามเขาไปแล้วก๊อฟก็บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขับรถเข้าไปตามเดี๋ยวผมขับรถเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเจะเร็ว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 กดทางซ้ายทางซ้ายกด กด ยิงยิงยิง ยิง
ยิงยิงยิงฮอยิงฮอยิงฮอ
ตาย
ยิงแล้ว
เหี้ยธนบัตร
แล้วใคร ไม่ไม่เมื่อกี้ใครไป ไอ้ประธานาธิบดีกูไม่แอบเหรอเดินบูเหรอ
วิ่งอยู่กลางถนนเลยเมื่อกี้ วิ่งอยู่กลางถนนเลย
โลเพไง
ใครเป็นวะเนี่ยใครเป็นวะ
ต้องแอบรอ
ใครเป็น
อ้าวไอ้เหี้ยเรามาเป็นไอ้นี่
เฮ้ยหนูเป็น
เบลเป็นเหรอไอ้โมเป็นเหรอ
เฮ้ยปล่อยมันให้ตาย
โมยิงพูนะอย่าพี่ไปช่วย
ยิงพูเหรอ
เฮ้ยไม่มีฮอ
โมยิงพูโมพี่ใกล้ถึงแล้วโม
มันควรจะเอาฮอไปคนนึง
ยิงแล้วยิงแล้ว
ยิงตำเพี้ยอะไรสัตว์
เอ้า
บ้าวะเนี่ย
ไอ้สัตว์
ที่ใครอยู่ใกล้ๆบอกเขา
ไหนไหนโมยิงใหม่หน่อยพี่มองไม่เห็น
ไอ้เหี้ยเนียนจังนะไอ้เหี้ย
โมพี่ถึงแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่ขับตัดหน้า
ชนกันเองอีก
สัตว์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครชนกู
ดูขับ
ทีมกูเห็นกูไหมเขาไม่เห็นกู เขาไม่เห็นกูหรอก
ฮอฮอ
โมอยู่ไหน โมอยู่ไหน
พี่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าพึ่งคืออะไร
รถตาลิบันข้างหน้ารถตาลิบัน
โมอยู่ไหนบอกตำแหน่งมา
พี่เดียวตรงตรงมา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  ตรงมา
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตรงมาตรงมา
ไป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 
ไอ้เหี้ยโอ้พี่เลย
เฮ้ยนี่ไง อีโมขึ้นรถ เร็ว
ฆ่ามัน
เฮ้ยน้องกี้
ไปแล้วไปแล้ว ฮ่าฮ่า ทีมแม่งโคตร work เลย
ใครอยู่หอเนี่ย หอตกแล้ว
ไม่ทันแล้ววันนี้ชิลแล้วเรา
ไอ้มอไซค์สองคนนั้นสวยเลยอยู่ข้างหลัง
ตะเนยตะเนยเราจอดดิ จอดจอดจอดให้โมลงอ่ะ จอดให้โมลงแล้วโมให้โมโหลดค่า
ไม่ได้พี่พี่ทีมเดียวกัน
ไม่แล้วอยากให้โมตายอย่างนี้เราหักหลัง หักหลังหักหลัง
เจี๊ยบ
หักหลังหักหลัง วิ่งกลับวิ่งกลับไปหาเขาวิ่งกลับไปหาเขาเลยวิ่งกลับไปหาเขา
จะบ้าเหรอพี่บ้าเหรอ เดี๋ยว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  คืออะไร คืออะไร
เฮ้ยรีบไปช่วยกูเร็ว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 
อย่างวะ
ยิงยิงยิงเร็วยิงยิงโมเร็วยิงโมโมอยู่ในรถเนี่ยโมอยู่ข้างในรถเร็ว
โอ้ยอ๋อสูพี่เนยลงรถดิ
เอามันตายแล้วเกิดไม่ได้แล้วเหรอ
กูตายแล้วกูเกิดไม่ได้แล้ว
ไป ไอ้เขาบอกพี่เนยดิเขาบอก
ปวดรอตีนเนี่ย ไม่ยอมส่ง
ไอ้ธนบัตรธนบัตรแม่งขับรถล้มที่หมาย โอ้ยทีมนั้นแม่งโหดจ้ะแม่งรอค่า อย่างเงี้ย แม่งกากเก็บเก็บหมดทีมเลยเหี้ย โดนเก็บหมดทีมแล้วตาม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จอดรถยิงเลยจอดรถยิง
ไม่มีระเบิดใช่ไหม
เร็วโอ้
เหี้ย
ประเด็นก็คือแม่งฟุกไปเจออีโมนะ อีโมไม่ได้บอกทางเลย
ใครเป็นอะทีมเรา
โอ้ยเหี้ยจะหายแล้ว ไอ้เหี้ยกูจะเชื่อใครดีเนี่ยทีเนี้ย
ไป
เหี้ยเอ้ย
รถดีกว่ารถดีกว่ารถดีกว่า คนละคันเลยไป รถพวกกูหุ้มเกาะเว้ย
ต้องเอาฮอเอาฮอไปปั่นไอ้นี่เอาฮอไปปั่นประธานาธิบดีอ่ะเอาไปพัดไปปั่นเออ
ประธานาธิบดีรู้งานนะ
เฮ้ยตรงนี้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 
ถ้าจะให้ดีมิ้วไม้แล้วคุยก็ได้
โอ้โห
ตรงไหนตรงไหนยิงผู้หน่อยยิงผู้หน่อยยิงผู้เฮ้ยยิงผู้
อยู่ใหม่ขี้กลัว
นิ้ว
ผู้อยู่ดีผู้อยู่ดีเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ววิ่งออกมาวิ่งมาวิ่งมา
ยิงกูทำไม
วิ่งมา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 
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ได้สัตว์เลย
ตายแล้วตายแล้ว
ไหนวะพี่
ยิงยิงยิงนี่โบไม่ขี้คว้า เขาอยู่นี่เนี่ย
โอเคแล้ว
ประธานาธิบดีกูทำควยแล้ววะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้
พี่โอ๊คจะระเบิด
ไอ้เหี้ย
หนีหนี
ไอ้เหี้ย
หาเครื่องบินหาเครื่องบินหาเครื่องบิน
ไอ้เหี้ยแม่ง
ตายตายตาย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ทาง
กูเข้าใจเบลเลย กูเข้าใจเบลเลยไอ้เหี้ย
แต่เมื่อกี้ผมเห็นผมเห็น flare ผมเห็นยิงพลุออกมาผมก็ตามพลุไป
วิ่งมาเจอทางตัน
เป็นประธานาธิบดีอ่ะคือต้องแอบแอบจนกว่าแอบจนกว่าพวกเราจะมาถึงอ่ะ
พี่เข้าใจใช่ไหมว่าขอร้อง ว่าขอร้อง
เวลซีดเวลซีดนี่คือเบลใหญ่อะเวลซีดอะ
เออกูเบลซีดดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมมาอยู่คนเดียวอ่ะ
อ่า
อ่าใครอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวคือที่อะไรวะกูเนี่ยเป็นประธานาธิบดี
อ๋อไม่ใช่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  ไม่ใช่ไม่ใช่ภาพภาพมันนี่มันซูมคนเดียวตกใจ
อ๋อ ใช่
หลอนเหี้ย
ปัดอ่อนด้วยไอ้สัตว์
ลกลก
เฮ้ยโมมานี่โมไปกันหมดทำไมคันเดียวอ่ะมานี่มานี่นี่
ใครก็ได้ใครก็ได้แค่แค่ผมไม่มาแค่คนเดียว
ช่วยด้วยครับ
ไปไปไป
ถึงยากซะเลย
ไอ้ก๊อฟ
เฮ้ย
ไอ้ก๊อฟไอ้เหี้ย
รถรถสองคันรถสองคันยิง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 
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
ก๊อฟมึงมานี่ ไอ้ก๊อฟมึงดูโทรศัพท์ไอ้สัตว์
ไอ้ก๊อฟอยู่ตรงนั้นไอ้ก๊อฟอยู่ตรงนั้น
มึงหยิบโทรศัพท์มาดู ลงหรือขึ้นทิศเหี้ยมันก็ไม่บอกเกมนี้ไม่บอกทิศ
ยิงยิงยิงโมยิง
ยิงมัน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 
เฮ้ยมันจะตายแล้วพี่โอ้
ยิงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโม
ต่ำกว่ามึงต่ำกว่ามึง
โมไอ้เหี้ย
ไอ้เก่งจริงเลย
จอดใครมอไซค์ไอ้สัตว์มอไซค์จอด
อ๋อ นู้นนู้นนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
มอไซค์อยู่ไหนยิงมันยิงมันยิงมัน
ลงไปไอ้เหี้ยมันขับได้คนเดียวเอาไป
โอ้
เกือบโดนหอปั่น โอ้ย
โอ้โหศัตรูแม่งขับหอไล่บี้เลยเหี้ย
โห อูล่วงเลยอ่ะ
มึงไม่รอดหรอกไอ้สัตว์
ที่กูจะกลับ
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าอย่ากูยิงกัน เอื้อ
แล้วทำไมผมต้องวิ่งไปคนเดียววะเนี่ย พอทิ้งผมไปเลยเมื่อกี้
ใครขึ้นหอกับพี่วะเมื่อกี้
ไม
ยิงโจรอะ
ผม แล้วเมื่อกี้ฮอ
่
เบลพี่
ไม่ได้ทิ้งใครกดออกมันไอ้คนกดออกเองไม่เหรอ
เมื่อกี้มันถูกับพื้นแล้วเหมือนผมร่วงไปเลย
อ๋อล่วง
ฮอถูกับพื้น แล้วก็ทิ้งผมไปเลย
ไอ้
ไม่รู้ว่าแต่ลงมาแล้ว
อ้าวใครช่วยกู
ผมผมผม
ทีม ทีมเดิมครับทีมเดิม
ทีมเดิมพี่ทีมเดิมทีมเดิม
ผมผม ผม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 
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมคนช่วยแม่งมีอยู่แค่นี้วะ โอ้ มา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 ขึ้นปืนขึ้นปืน
ไปไหนดีวะ
ไปไปขึ้นฮอไปขึ้นฮอสองคนนั้นอ่ะ
เอาไปขึ้น
ขึ้นฮอ
เฮ้ยงั้นผมไม่ขึ้นฮอดีกว่านั้นใครไปขึ้นปืนก็ไป
เรียบเออรู้สึกว่าเรา เบลมากับพี่เบล
อ่า
โมขี่ได้ใช่
มากับพี่เร็ว
ออคันเดียวก็
ไหม
ไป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 ฮอขึ้นฮอขึ้น
พอมั้ง
ใครใครเอาหนูคอคนเดียวเหรอ
พี่โอไปโอไปโอไปกับพี่โอไปกับ
รับ
พี่โอไปกับพี่โมก็ได้
ฮอ
ได้ได้ได้โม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 รอโมรอโมรอ
ฮอเอาไว้ดูดีกว่าไหม
มามามา
เบลเบลเบลขึ้นป้อมขึ้นป้อมเบลขึ้นป้อม
โต๊ะ โต๊ะมาจากทาง
เฮ้ย
ด้านซ้าย
ไหนเจอผม
ไม่ดีกว่า
ด้านขวา
ตรงนั้นเลย
โมโมขี่ไปโมขี่ไปเลยโมขี่ไปเลย
อ่าโอเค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 
ผมเอาอีกคันนึง
เออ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 
ผมผมกลัวจะไม่รอด
จอดจอดรถจอดอะ
โอ้ my god โอ้
รถไหนวะ
my god
พี่สามต่อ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 
พี่พี่พี่ ไปด้วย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 
นี่นี่รถอยู่นู่นรถอยู่นู่น
ไปด้วยไปด้วย จอดรับหน่อยจอดรับหน่อย
อ๋อไอ้เหี้ยรถไอ้กิจ
ไป
โอ้โอ้
นี่ว่ะ
ด้วยอะไรเนี่ยโมทำอะไรเนี่ยโมจอดทำไม
โอ้ จอดแล้วไปด้วยไงพี่
กูอยู่ตรงเจ็ตเนี่ยมาเร็ว
โอ้ย
เนี่ยจอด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 
ไอโมเอ้ย
ขี้โม้มึงอยู่ตรงเจ็ด
จอดไปด้วยไปด้วย
อยู่ตรงเจ็ตอยู่ตรงเจ็ต
ไม่พี่ เพราะไอ้ก๊อฟอ่ะมันมันรอยิงหนูแล้วมันขับมาหนูก็เลยต้องจอด
หยุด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 
หยุด
ไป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 
ไอ้เบลมึงจะยิงทำไมเหี้ยเอ้ยยิง
เขาเห็นก้อนเขาเห็นแล้ว
ไปเลย
ยิงมันยิงมันยิงมัน
โมยิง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 
ยิงฮอเอาฮอยล่วงเอาฮอยล่วง
ไอ้ก๊อฟสูงเกินไอ้เหี้ย
ไม่ชิบหาย
ผัดผลพี่ผัดผล
หายแล้ว
พี่พี่ควันออกแล้วควันออกแล้ว
มันเป็น skill พี่เป็น skill
อย่าให้มอไซค์ตามทันเก็บมอไซค์เก็บ
ล่วงแล้ว
ไอ้เหี้ยขับเขาไม่เป็นนะ
มอไซค์
เบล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 
อยากขับอีกไอ้สัตว์
เอ้า ตายกันเองคืออะไร ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้กินยิง
ไปเลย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 
ไอ้
ขับเข้าไปในคุกอันนี้เข้าไปในคุก ถึงคุกแล้วก็รอดแล้ว
สั่นไม่
รอดแล้วรอดแล้วมันตามไม่ทันละตามไม่ทันแล้วบอกเลย ชิดขวาเข้ารั้วไปเลย รั้วเนี่ย
โอ้โห
เออ
ไปถึงจากสุสาน
ไอ้ ทีมนู้นอ่ะผมยิงพลุรอแล้วนะรีบมาดิ
ต้องต้องเป็นนักบินก็งั้นงั้นนะเมื่อกี้ก็ทุลักทุเลน้อยกว่าเมื่อกี้อีกอะจริง
แม่กูก็ไม่ได้ทำอะไรนะกูแค่แค่แบบเดินชิวๆขึ้นรถไปเลยอ่ะเปิดแอร์รอแล้วอ่ะ
เมื่อกี้เล่นเหมือนเด็กน้อยเล่นน่ะ ต้องเอาแพมเพิร์สมารอเก้าอี้ตอนเล่นน่ะแบบเนี้ย
แต่
อุ้ยเมื่อกี้ยิงไก่ได้เหรอ
จริง
ก็ไม่รู้อ่ะก็ขี่มอเตอร์ไซค์ถ้ายิงไม่ได้ก็เหมือนตาบอดอ่ะ ฮัลโหลเบลอุ้ยมืดจังน่าสงสารจังนะครับ
ดูถูกคู่ต่างคนต่างขิง
เหี้ย
คิวพ่อมึงนี่ฮอตกไอสัตว์
สิวสิว
ก๊อปก๊อปที่เก่า
อย่างนี้จบกันเลยเท่าที่เก่าเนี่ย
รถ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 เอารถอย่างเดียวรถอย่างเดียวขึ้นเลย
ไอ้ห่ารัดกันซะดิบดีจะเสือไม่ยิง
ไปฮอคนนึงไปฮอคนนึงไปฮอคนนึง
มามามาขึ้นมา
ไปฮอคนนึง
ไปฮอคนนึงฮอ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮอฮอสอดแนวคนนึงไอ้ไอเนยเป็นนี่หว่า
เออเห็น
มันอยู่ละแวกนี้อะโต๊ะ
หาฮอหาฮอหาฮอ
ฮออยู่บนหัวฮออยู่บนหัวทางขวาทางขวาฮออยู่ขวาฮออยู่ขวาเฮ้ยฮออยู่นอกวงฮอมันหลอกฮอมันหลอก
ไอ้ก้อน
ไอ้รถอยู่นี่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 
ยิงฮอเลยยิงฮอเลยเห็นไหมเห็นไหมยิงไหม
เฮ้ย มันมันลง
ไปมอไซค์ไปมอไซค์แล้วไปมอไซค์แล้ว
โอ้ขึ้นฮอขึ้นฮอไปแล้วขึ้นฮอไปแล้วขึ้นฮอไปแล้วเอาเลย เอาขับไปดิ
ยิงฮอยิงฮอสอยฮอให้ได้
ใครมาช่วยขับหน่อยใครมาขับหน่อยอินเตอร์เกนน่ะ
อ้า
โอ้ย
โอ้โห
ไม่
ยิง
ยากละไม่ได้แล้วไม่ได้ปล่อยเลยปล่อยเลยต้องตามหรอกปล่อยเลย
โอ้ easy
ก็นึกว่าจะขึ้นรถก็ยิงรถระเบิดไปแล้วอ๋อวิ่งไปขึ้นหอ
ตะเบลบอก
ถ้าโดนไอ้เบลยิงแม่งแบบ
ตะเบลบอกรอฮอหลอกผมก็หยุดยิงฮอเลย
ไอ้ก๊อตแม่งขับกับชนกูไอ้
อ้าวชิบหายแล้ว
ใครเป็น
เบล
ไอ้เบลอะ
เบลเล็ก
ธนบัตรอะนะ
หาที่หลบ
เบลจำได้ไหมที่พี่อยู่ตรงไหนอะ
โอ้ผมไม่ได้จำเลย
โมขับนะโมขับ
เอ้พี่ เอ้าหนูไม่ได้ขับแล้วหนูนั่งข้างๆอ่ะ
เบลส่งพิกัดมาดิ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เบลส่งพิกัดมาดิเบล
พอไปแล้วพอไปแล้ว
มามาเบลถ่ายรูปลงลงส่งมาให้พี่ดิ
ต้อง
จะถึงแล้วเบลพี่ถึงแล้วพี่ถึงแล้วอยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ
แป๊บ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 
เดี๋ยวจอดโอ้ย
ตรงมาตรงมาตรงมารถรถ
แล้วไอ้โมแล้วไอ้โมก็ขึ้นมายิงไม่ได้
เฮ้ยรถชน
มอไซค์โอ้ผมบอกไม่ด้วยใครเป็นใคร
พี่เบลไอ้เหี้ย
หาย
โอ้ ตายเกิดไม่ได้แล้ว
easy ทางงานนี้ บริการตายโหงหมดแล้ว ล่าตัวมันมาให้กู
หอล่วงหอล่วงเคลียร์เคลียร์
พี่เบลขึ้นรถไหม
แล้วประธานาธิบดีอยู่ไหน
สามก็โดนมาสามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายสามเลี้ยวซ้ายด่วนเลี้ยวซ้าย ลงมาเลยลงมาลงมา
ซ้าย ลงลง
ลง
ซ้ายซ้ายลงมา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 
ไม่
ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว
โอ้ วิ่งหนีหนีประธานาธิบดีวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีเร็ววิ่งหนีประธานาธิบดีวิ่งหนีเร็ว วิ่งหนี
วิ่งหนีทำไมขับรถสิมีรถอยู่อ่ะ
ไม่มีรถขึ้นรถขึ้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไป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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปวิ่ง
ตายตายตาย
เอามันเอามันมันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก
เขามีเขามีระเบิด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 อย่าชนไม่ไม่ เฮ้ย
เออดูดีล็อกเป้ายิงล็อกเป้ายิงเลยมันล็อกไล่เออ
ไปไป
ซิกแซกซิกแซกโดดลงหลุมโดดลงหลุม
เหี้ย ขับมอเตอร์ไซค์หนี
หนีหนีหนีได้หนีได้ โดนลบโดนลบทำไมโดนลบโดนลบมาแล้ว นั่นแหละแจ๋วเอ้ย
ยางแตกไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ยางแตกเหรอ
ตรงไปตรงไปไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดไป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 
อย่าพูด
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด ไปเอ้ย
ไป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 
เวลอย่าหยุดยิงเวลยิงไปเรื่อยๆเวลยิงไปเรื่อย
ยิงเรื่อยๆประธานาธิบดียิงเรื่อยๆพูดอะไรที่พูด
แล้วน้อง ใส่หมวกแบบ น้อง
กูลุ้นมาก
โคตรลุ้นเลยเนี่ยลุ้นสุดๆจริงๆอ่ะ
<laughs> สามรั้วรั้ว
ก็ถึงแล้ว จะถึงแล้วแม่งบึ้ม
พี่เนยรู้ว่าผมอยู่ไหน ผมยืนอยู่ในพุ่มอะตรงที่พี่ก๊อฟเดินวนผมอะแล้วก็พี่เนยขับผ่านไปสองรอบอะ
กูเห็นกูก็ยิงแล้วกูเห็นมึงตายแต่เริ่มแล้ว
แต่ที่บอกให้ผมบอกว่าอยู่ไหนคือพี่ก๊อฟยืนอยู่ข้างผมอะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
นี่กูต้องไปช่วยใครวะ
แล้วพี่ก๊อฟก็เดินวนอยู่สองสามรอบ
โต๊ะใช้แผนกองโจร
อะไรอ่ะ แผนอะไรวะเนี่ย แผนอะไรวะ
โจรเขาทำยังไงกันน่ะเวลาสู้กับทหารไม่ได้
เฮ้ย
ไม่รู้ผมไม่เคยเป็น
ไปรับก๊อต
ผมไม่เคยเป็นโจร
เขาต้องดักยิงไง
ทำไมทางมันอนาถาเลยวะ
ฮอดูดิฮอฮอบินหาบินหาคนไหน
แถวนี้ปะเนี่ยศพศพพี่ก๊อฟอยู่เนี่ยแถวนี้ปะ
เออเออศพศพใครวะเห็นปะ
ศพพี่ก๊อฟ
ศพไอ้ก๊อฟ
ตะเบลมาขึ้นรถไหมเอาเว้ย โอ้ย
เนี่ยที่อยู่แถวนี้ค่ะ
เฮ้ย บ้านล่างบ้านล่างบ้านล่าง
บ้านล่างเอ้าน้องโดนแล้ว
ไปเลยไปเลยครับไปเลย
ตรงไหนวะตะเบลตรงที่ตะเบลยิงเมื่อกี้เหรอ
พังแล้ว
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
พอพังดิกูไม่ได้จอด
นี่ว่าใครวะ เขาอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้กิจอยู่ข้างบ้านข้างนั้น
ไอ้ก๊อตอยู่ไหน ขึ้นนี่ขึ้นรถขึ้นรถขโมยรถเขาเอ้าเหี้ยขโมยไม่ได้
มอไซค์มอไซค์เคลียร์มอไซค์หน่อย
ว้าวมึงเนี่ย
รถอยู่นี่เดี๋ยวหนูขับให้เอาไหม
โมไปรถโมไปรถมาโมรถ
รถพุ่งเกาะรถพุ่งเกาะเอาขึ้นไม่ได้รถประธานาธิบดีขึ้นไม่ได้
เอ้าไอ้ก๊อตไอ้เหี้ยไม่บอกด้วยไม่บอกทางด้วยไอ้สัตว์
ขโมยรถไม่ได้ด้วย
มันบอกตามมันบอกตามคนเดียวฟังตามดูตาม
ลงมา
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยไม่ได้แล้วแหละ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วโอ้โหตายก่อน
เขาหนีไปแล้วเขาหนีไปแล้ว
อย่าอย่าอย่าขับตามตูดอย่าขับตามตูดมันมีระเบิดอย่าขับตามตูดมัน
รู้เรื่องมาทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยใครจะมาปั่นกู
พี่ไม่ได้ดักเจ้าอ่ะ
เฮ้ยมันคว่ำมันคว่ำมันคว่ำล่อเลยล่อเลย
เฮ้ยยังไงวะ
โอ้ไอ้สัตว์
ยังทันยังทันยังทันปาระเบิดปาระเบิด
รถล้มอีกแล้วรถล้มอีกรถล้มอีก
ปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิดซ้ำปาระเบิด
ปาระเบิดปาระเบิดอย่างเดียวเรียบร้อย
เย้ยไอ้เหี้ย
ประธานาธิบดีกูจบซิลมาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเกิดไม่ได้แล้วเกิดไม่ได้เกิดไม่ได้ยิงไอ้ก๊อตเร็วยิงไอ้ก๊อตยิงไอ้ก๊อตไอ้เหี้ยมันมีปืนพก
หลังหลัง
สองสามคนลุมยิงมันลุมยิงมันลุมยิงมัน
ตายซะไอ้ตูไอ้ควาย
ทำไมมันยาวนานจังวะ
อ้าวผมเป็น
ใครเป็นนะโม
ผมเป็น
รายงานตรงต่อผม
ดู
ขับไปคนเดียวกูรออยู่ฐานเนี่ย
เดี๋ยวผมวิ่งไปหาเดี๋ยวผมวิ่งไปหาที่ฐานเลย
คือตอนนี้ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าฝั่งฝั่งล่างน่าจะเจอตัวก่อนพวกผมไปถึง ตอนนี้ชนทุกอย่างเลย
โต๊ะมารับแล้วเข้าอ้อมอกหน่อยเร็ว
ผมปลูกผักอยู่
เบลยิงทำไมเนี่ยเบล
ปลูกผักอยู่
ตีมือ
อ้าวเฮ้ยอะไรใครฆ่ากันแล้วรถตรงมารถขับตรงมารถรถ
เบลอยู่ไหน
จอดจอดจอดเดี๋ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไอ้เหี้ย
ซ้ายซ้าย
รถขับตรงมารถขับตรงมาเรื่อยๆแล้วคนคนขับตรงมา
ตรงไปตรงไป
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอาย
บิวมันไม่ยิงเนี่ยบิว
ยิงแล้วแตกคารถเลย
แตกคารถเลย
อยู่ตรงกลาง
ทะลึ่ง
แตกคารถเลย ไม่มีรถ ไม่มีรถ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  ไอ้เหี้ยทำไมเล็งไม่ได้
ขึ้นมาสิครับประธานาธิบดีที่ขึ้นรถมา ประธานาธิบดีขับเองเลย
ไม่มีใครไม่มีใครขับให้อะผมผมก็รออยู่
ไป
โอ้โหชนผู้ก่อการร้ายเลยกู
ชมพวกอะไร ชมพวกอะไรเหรอ
เฮ้ยก็ย้ำได้ <laughs> สี่สิบเอ็ดขำมึงอะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยเขามาแล้วเขามาแล้ว
มันขำใหญ่ป่ะ
ไม่มีใครป้องกันกูเลย
เฮ้ยตามตรงสน
รถผมยางแตกครับผมผมต้องหารถใหม่
เฮลมี ใครก็ได้ โอ้ย โอ้ย
กำลังพยายามอยู่พี่โอ
ไอ้เหี้ย ใครก็ได้ตะเบลอยู่ไหนวะ
ผมตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย เวรแล้วไง ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ประธานาธิบดีแม่ง อยู่ตัวตอนลำพังอ่ะ ไม่มีไม่มีใครคุ้มกันเลย
ผมเห็นประธานาธิบดี
คนขับรถให้ยังไม่มี ยังไม่มีคนขับรถให้เลย ครับ
กี่โมงแล้ววะเนี่ย